สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรินไม้กลาง รหัสนักศึกษา 6312112028 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์กลุ่มหนึ่งค่ะ สิ่งที่ไปดูมานะคะคือการทำอาหาร โดยเมนูแรกนะคะคือการทำไข่ตุ๋น การทำไข่ตุ๋นนะคะ คือการตอกไข่ ตีไข่ ใส่น้ำและปรุงเครื่อง หลังจากนั้นนะคะให้นำไปนึ่ง ส่วนเมนูที่ 2 คือเมนูหมูโสร่งนะคะ หมูโสร่งจะทำโดยการนำหมูไปม้วนกับเส้นหมี่เหลืองนะคะ หลังจากนั้นนำไปทอดและทานคู่กับน้ำจิ้มค่ะ โดยเรานะคะจะนำทั้งสองเมนูนะคะ มาดัดแปลงใส่ความคิดสร้างสรรค์ให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเมนูแรกนะคะ จากเมนูไข่ตุ๋นเราจะเปลี่ยนเป็นกระหล่ำปีไข่ตุ๋นมาม่านะคะ โดยการทำก็คือนำกระหล่ำปีนะคะ มาทำเป็นภาชนะเตรียมไว้ 2นะคะ คือการตีไข่แล้วก็ปรุงเครื่องใส่น้ำค่ะ 3นะคะ คือการนำมาม่านะคะ ใส่ลงไปในภาชนะ หลังจากนั้นเทไข่ใส่ลงไปนะคะ และนำไปนึ่ง ส่วนเมนูที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนจากเมนูหมูโสร่งให้เป็นการทำเป็นลาบมาม่าหมูโสร่งนะคะ โดยขั้นตอนแรกก็คือการนำหมูนะคะ ไปคลุกกับมาม่าหลังจากนั้นนำไปทอดนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้ว ให้นำขึ้นมาลาบนะคะ โดยปรุงเครื่องให้มีรสชาติจัดจ้านแล้วก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราทำผลงานหรือว่าเมนูทั้งสองเมนูเสร็จแล้วเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำอาหารทั้งสองอย่างเนี่ยเสร็จแล้วนะคะลองมาดูใกล้ๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็สามารถทำได้เองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ